เครื่องใหญ่ อ๋อใหญ่อยู่ด้วยเนี่ย ตัวก้อนกระซับนี่บ่ อ๋อ คือหมานแท้เนี่ย เอาออกเอาออกง่ายพร้อม
ออกขึ้นมาพี่เลยควบใส่เลย
ทำตัว
<laughs> อยู่แต่หม้องเก่าเนาะ
เออ
น้ำหน้ามันเนี่ย
เนี่ย
มันจะตั้งว่า
ตัวใหญ่บ่เนาะบัดนี้
หางแดง
หางแดงเนี่ย
ดื้อฮะ
โอ้ คืออยู่แบบนี้
จัน จันใหญ่กว่าปลา
ปลาเลยตัวน้อยเลยเนาะจัดมันใหญ่
ได้นะคะแนนมันได้ เอา
เอา
นี่
นี่เอาบ่ผ้าโคหัว ดื้อแท้ ใส่ขวดนี้เต้นออก ปลานี่ก็มีกัน เครียด
รถละฮะ ฮะ
ปลาบ่เจ็ดแปดเจ็ด ลืมนะ ปลาเนี่ยเกี่ยวเกี่ยว แม่นนะ
โอ้ยเกี่ยวแล้วรถบ่บนยังบ่เอ้เออ พาเมื่อใช้ก็ได้ปราบตื้อกี้กันดิ ตัวทอบจังนี่ โอ้ยพาเมื่อผมเนาะ มันบ่คาคนมอง
<laughs>
มันเจ็กน้อยมาน้อยมันบ่คาคนมองแล้วปลากระดาษ โอ้ ฮะ น้ำเปิดตั้มเสียเลาะเลาะเลย
ปลานี่ปลาขี้ปลาขาว เกี่ยวแล้ว เรือหางยาวนี่ข้ามไปได้อยู่บ่เคยข้ามไปอยู่บ่
ไปอยู่ที่ครับ ไปไหลม่วงอะไรอย่างได้อยู่ครับ